คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูหนึ่งอาการซ่อมของเครื่องที่เข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Bosch น่าจะเป็นสองขีดยี่สิบหก
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้อาการที่มาเป็นยังไงครับช่าง
ลูกค้าเขาบอกว่าเขาทำเครื่องหล่นแล้วมันก็ไม่ทำงานเลย
อ่า เช็คใช้เวลาพอสมควรเลยถอดเช็คที่แรกก็คิดว่าเป็นสวิตช์
ใช่ครับ อาครับ
นะสวิตช์เช็คเรียบร้อยแล้ว
ครับ สวิตช์ใช้ได้ปกติครับแล้วก็
ใช้ได้ไหมครับ อ่าปกติ
ชุดนี้ก็ปกติ ชุดปรับ อ่า ปรับสวิตช์ ปรับขั้วก็ปกติ แล้วที่เจอก็คือเป็นชุดสะพานไฟเนี่ย
อ่า นี่คือจุด อันนี้คือตัวร้าย
ครับ นิดเดียวเอง
<laughs> ตกแล้วมันเป็นยังไงครับ
มัน มันขาดครับ
อ่า
พอมันขาดมันก็ไม่ครบวงจร มันก็เลยไม่ทำงาน
ใช่ ซึ่งตัวนี้เราก็จะมีอะไรของแท้ด้วย
ครับ
นะครับสำหรับรุ่นนี้โดยตรงเลย
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนอันนี้จบ
ก็ ร้อยหนึ่ง ครับ หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งหมดแล้ว เรียบร้อยรวมค่าซ่อมค่าอะไรหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีค่าตรวจเช็คเพิ่ม
ไม่มีครับ ไม่มี
อ่าหนึ่งร้อยบาทนะแทนที่ลูกค้าจะต้องหาอาการเนี้ยใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าต้องไล่ใหม่นะครับว่าไฟมันไปขาดตรงไหน ใครที่ต้องการเอาเครื่องของ